อายุ เจ็ดสิบสอง เดือน ทักษะ เรียงรูปภาพสามภาพตามลำดับเหตุการณ์ได้ อุปกรณ์ รูปภาพที่มีลำดับเหตุการณ์ สามชุด แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง ผู้ฝึกใช้ภาพเหตุการณ์ต่างๆ ลำดับภาพให้เด็กดู พร้อมเล่าเรื่องให้เด็กฟัง เช่น การแปรงฟันที่มีภาพสามภาพดังนี้ ภาพที่หนึ่ง ภาพแปรงสีฟันกับยาสีฟัน ภาพที่สอง ภาพยาสีฟันอยู่บนแปรงสีฟัน ภาพที่สาม ภาพเด็กกำลังแปรงฟัน
มังกรครับ หลังตื่นนอนตอนเช้าเราก็จะต้องแปรงฟัน เราก็จะต้องเตรียมแปรงสีฟันกับยาสีฟันเหมือนรูปนี้ หลังจากนั้นเราบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันแบบรูปนี้ หลังจากนั้นเราก็เริ่มแปรงฟันรูปนี้
สอง ผู้ฝึกเล่าเรื่องการแปรงฟันโดยบรรยายไปตามภาพทั้งสามภาพ จากนั้นถามเด็กว่า การแปรงฟันต้องทำอย่างไรบ้าง ชี้ไปที่ภาพที่หนึ่ง สอง และสาม ตามลำดับ
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนการแปรงฟันกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องเตรียมยาสีฟันกับแปรงสีฟันแบบนี้ ต่อมาเราก็จะบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันก็จะมาเป็นภาพนี้ต่อกัน จากนั้นเราก็จะเริ่มแปรงฟันกลายเป็นภาพนี้ ไหนน้องมังกรลองบอกสิครับว่าการแปรงฟันจะต้องทำยังไงบ้าง เริ่มแรกจาก
เตรียมแปรงสีฟันกับยาสีฟันครับ
ต่อมาเราจะ
บีบยาสีฟันครับ
ครับ
ลงบนแปรงสีฟัน
แล้วก็
แปรงฟันครับ
สาม ผู้ฝึกวางคละภาพเหตุการณ์ในข้อหนึ่ง หลังจากนั้นนำภาพที่หนึ่งและสองวางเรียงตามลำดับ พร้อมถามเด็กว่า ต่อไปจะเป็นภาพอะไร ถ้าเด็กตอบไม่ได้ให้เด็กดูรูปภาพที่สาม พร้อมกับอธิบายบอกเด็ก และให้เด็กนำภาพที่สามวางเรียงต่อ
และภาพต่อไปคืออะไรนะคะ นี่ ภาพนี้ ภาพแปรงฟัน ใช่ ร้อยเลย ต่อกัน ชุบ อ่า
สี่ ผู้ฝึกวางภาพที่หนึ่งไว้บนโต๊ะ ถามเด็กว่าต่อไปจะเป็นภาพอะไร โดยให้เด็กเลือกระหว่างสองภาพที่เหลือ ทำซ้ำจนเด็กทำได้
ต่อไปมังกรลองเรียงลำดับเหตุการณ์การแปรงฟันเองนะครับ ภาพแรกเตรียมยาสีฟันกับแปรงสีฟันมาแล้ว จากนั้นทำอะไรครับ อ่า ต่อไป โอเค เยี่ยมมากเลย
ห้า ผู้ฝึกวางคละภาพเหตุการณ์ทั้งสามภาพบนโต๊ะ ให้เด็กเรียงลำดับภาพตามเหตุการณ์
อ่ะ เมื่อกี้พับเรือกระดาษ มังกรลองเรียงลำดับเหตุการณ์พับเรือกระดาษ เริ่มจากอะไรครับ
ซื้อกระดาษสีครับ
จากนั้นล่ะครับ
มาพับเรือกระดาษครับ
ครับ แล้วก็
เอาไปลอยน้ำครับ
โอเค เยี่ยม
หก ผู้ฝึกเปลี่ยนภาพชุดเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์อื่น ๆ ให้หลากหลาย เจ็ด ผู้ฝึกแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองฝึกเด็กในชีวิตประจำวัน โดยให้เด็กบอกว่า ต่อไปจะต้องทำอะไร เช่น ซักผ้า แล้วต่อไปทำอะไร วงเล็บ บิดผ้า แล้วต่อไปทำอะไร วงเล็บ ตากผ้า
ค่ะ คุณแม่คะ อยู่ที่บ้านเราจะฝึกให้น้องเรียงลำดับเหตุการณ์ให้หลากหลายมากขึ้น เราก็จะต้องถามน้องว่าต่อไปจะทำอะไรต่อในเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ซักผ้าแล้วต้องทำอะไรต่อ บิดผ้าแล้วเอาผ้าไปตาก
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ